พี่อาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว สวัสดียามบ่ายแบบนี้ ขออนุญาตนั่งเลยนะครับ
ได้ครับผม
ครับ วันนี้ขออนุญาตมีปาร์ตี้ส่วนตัวครับ
ได้ครับ
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอเพื่อน เพื่อนจะพาไปซิ่ง
ครับ
บ่ายๆแบบนี้พี่อาร์ตช่วยดีไซน์เครื่องดื่มหน่อยสิครับ
อือฮึ วันนี้ก็ผมจะขอแนะนำเป็นเซย่า Mango Drifting ครับ เป็น signature ของโรงแรมเราครับ
ครับเสน่ห์ของแก้วนี้ความอร่อยอยู่ตรงไหนครับ
ความอร่อยอยู่ที่ความเข้มข้นของแม่โขงแล้วก็ความสดของมะม่วงครับ
ครับเนี่ยอย่างแม่โขงเนี่ยครับต้องทำอะไรถึงจะอร่อย
ก็เน้นเป็นเกี่ยวกับผลไม้สดครับ เอามา muddle shake
ครับ
เย็นๆครับ รสชาติได้ออกมาเข้มข้นนี้ครับ
ครับงั้นขอชมไปคุยไปเลยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับพี่อาร์ต
ครับ
ทำให้สดชื่นยามบ่ายจริงครับ ลมเย็นๆของเจ้าพระยายามพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า คงทำให้เจ้าพระยาสายนี้เป็นสวรรค์สำหรับทุกๆคนครับ และจะเป็นสวรรค์ยิ่งกว่าเมื่อคุณพอชเจ้าของเรือลำนี้ ยินดีมอบประสบการณ์ยอชกลางสายน้ำให้กับ 7th Heaven และเข้ามาตามการนัดหมายแล้วครับ พอชครับเรือลำนี้ไม่ทราบมีชื่อว่าอะไรครับ
ครับผม เรือลำนี้ชื่อสุโขทัยครับผม
ครับ
ก็คุณพ่อเป็นคนตั้ง นะแล้วก็รุ่นมันคือ ยี่ห้อลาสันรุ่น 370 ซึ่งมีความยาวประมาณ 38 ฟุตครับ
38ฟุต
ครับ
ซึ่งปกติผมไม่ค่อยเคยเห็นเรือประเภทนี้อยู่ในเจ้าพระยาสักเท่าไหร่นะ
อ๋อจริงๆ ก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไซส์มันอาจจะไม่เท่ากันเพราะมันมี
ครับ
ผมน่าจะแบ่งเป็น3ระดับใหญ่ๆระดับแบบ20กว่าฟุต
ครับ อืม
เนี่ยเป็นเรือแบบเรือเร็วเรือสปีดโบ๊ทอะไรพวกนี้ที่ขับง่าย
ครับ
คนจะเล่นเยอะหน่อยแต่ว่าเขาก็จะไม่มาจอดอยู่กลางในแม่น้ำเจ้าพระยากันเพราะมันดึงขึ้นได้มันลากขึ้นแป๊บๆก็เรียบร้อยละ
ครับ ครับ อือฮึ
ลากขึ้นลากลงไม่ถึง5นาที
หลังจากผ่านจาก25ฟุตไป
ก็ ใช่พอ 20กว่าฟุตนี้ปุ๊บก็กลายเป็น30กว่าฟุต35ขึ้นถึง 40ก็จะกลายเป็นลำประมาณอย่างนี้
ครับ อือฮึ
ก็มี1ห้องนอน1ห้องครัว1ห้องน้ำ
ครับ
จะออกอ่าวไทยก็ไหว
อืม
เรือพวกนี้ก็ไซส์กลางๆก็แต่มันจะเอาขึ้นบกยากหน่อย
ครับ
ก็ คนก็เลย ถามว่ามีคนเล่นเยอะไหมในเจ้าพระยาก็ไม่น่าจะเยอะมากเพราะว่า
ครับ
คนถ้าจะเล่นจริงๆก็จะซื้อแบบใหญ่ไปเลยไอ้50กว่าฟุตอย่างเงี้ยก็จะอยู่ภูเก็ตอยู่พัทยาอยู่อะไรอย่างงี้ซะมากกว่า
ครับ ก็คือลำนี้จริงๆแล้วก็สามารถอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ที่
ใช่อันนี้จะเล่นทะเลก็ได้เพราะเนี่ยเรามาขับในแม่น้ำจะขับเร็วไม่ค่อยได้มากเพราะว่าคลื่นมันจะใหญ่มากเพราะว่า
อ่าว ครับ
V shape ของเรือเนี่ยมันเอาไว้สำหรับตัดคลื่นทะเลโดยเฉพาะ
ครับนี่ความแตกต่างกันระหว่างเวลาเล่นเรือที่แม่น้ำกับเล่นที่ทะเลเนี่ยครับต่างกันตรงไหนครับคุณมอส
อ่า ต่างที่อารมณ์และความรู้สึกมั้งครับพี่
ความรู้สึกเวลาอยู่เจ้าพระยาของเราเป็นไงครับ
ก็ อยู่เจ้าพระยาเนี่ยมันเหมือนกับ แหมเราอยู่ในเมืองเนอะ
อืม
แล้วก็เราได้เห็นอะไรหลายๆหลายๆอย่างร้านอาหารโรงแรม
อืม
แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่คนไทยเนี่ยมันเบสอยู่กับ แม่น้ำอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับ
ก็คนพวกนั้นก็ยังมีอยู่ใช้ชีวิตอยู่ริมน้ำ ใช้แม่น้ำเป็นเส้นทางคมนาคม
ครับ
ใช้เรือด่วนเรืออะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้เย็นวันเสาร์ด้วยก็
ครับ แต่ที่ผมเห็นแล้วผมภูมิใจนะเวลาบอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ถือเป็นแม่น้ำแบบว่าสำคัญของกรุงเทพของเราเลย
ครับ
สองข้างทางเห็นอารยธรรมว่าเห็นวัดพระแก้วที่สวยมากเห็นวัดอรุณที่สวยมากซึ่งสมัยก่อนนี่เวลา
ครับ ใช่ สมัยก่อนค
ที่ไม่มีตึกสูงๆขนาดนี้คงโอ้โฮ
งจะ เหมือนสุขุมวิทดีๆนี่เอง <laughs>
ครับเหมือนล่องเข้ามาเนี่ยบอกว่าแผ่นดินที่มีอารยธรรมอันงดงาม
ครับ
แล้วคุณพอสใช้เวลาปกติมาล่องเรือที่เจ้าพระยาอย่างงี้บ่อยไหมครับ
ก็พยายามจะเดือนละครั้งหรือ2ครั้งนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ใช้นานๆสภาพมันก็จะ แย่ไปโดยปริยาย
มาทำอะไรปกติส่วนใหญ่ล่องเรือออกมาแล้ว
ส่วนใหญ่ก็เนี่ยถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เย็นๆอย่างเงี้ยไม่ร้อนมากก็จะออกมา ส่วนใหญ่ก็เป็นขับเล่นซะมากกว่า
ครับ
หาอะไรกินริมแม่น้ำได้ก็จะดี หาร้านอาหารที่มันมีท่าจอดเรือสะดวกหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าไม่งั้นก็ออกดึกๆเลย
โอ้โฮที่สำคัญวิวนี้คงไม่สามารถหาที่ไหนได้ในเมืองมีวิวข้างหลังเป็นสะพานพระราม8 ลิวาเซย่าแม่น้ำเจ้าพระยาและถนนพระอาทิตย์ boutique hotel ที่ประสานกลิ่นอายอันกลมกล่อม ระหว่างส่วนผสมของอดีตและปัจจุบันได้อย่างลงตัว 7th Heaven ขอมอบพระอาทิตย์ สายน้ำ และมนต์ขลังของความโรแมนติกนี้ ให้คุณผู้ชมฝันดีก่อนนอนครับ